สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสมาชิกทุกท่านนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ อยู่ผมแมนนะครับ ทัศนะฟุตบอลที่จะพาไปดูในค่ำคืนนี้ไปดูที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่หลังแอสโมนาโกจะพบกับลอริยองนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปล่าสุดเปิดออกมาให้แอสโมนาโกเหนือกว่าอยู่ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับ คู่นี้ก็เชียร์ที่แอสโมนาโกแล้วกันนะครับโมนาโกอันดับ7นะครับลอริยองอันดับที่ 17 อันดับค่อนข้างต่างกันมากนะครับผลงานของโมนาโกนั้นยังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ 5 นัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับก็คือแพ้มงปริเย่ไปเมื่อ เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยโมนาโกดุดันเอาเรื่องเลยนะครับผลงานโดยรวมนะครับส่วนในบ้าน 5 นัดหลังสุดนะครับในบ้านย้ำนะครับ5นัดหลังสุดของโมนาโกยังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะอาเมียงมาในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับ 2-0 นะครับส่วนลอริยองทีมเยือนนะครับเกมเยือนยังต้องปรับปรุงนะครับ5นัดหลังสุดนี่แพ้มาเลยดูมาเนี่ยแดงเถือกเลยนะฮะนัดล่าสุดเกมเยือนก็โดนน้องกดไป2-4นะครับแล้ววันนี้ไปบุกไปเยือนโมนาโกซึ่งมีความพร้อมมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรุกหรือแนวรับโมนาโกดูเหนือกว่าทุกทางในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้1ประตูมาเร็วไหลแน่นอนสำหรับโมนาโกนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบที่สูงนะครับจัดได้ด้วยคู่นี้ทั้งเต็งทั้งสูงเลยนะฮะผมมองว่าโมนาโกน่าจะใส่ไม่ยั้งนะครับเชียร์ที่แอสโมนาโกนะครับทัศนะหลักๆประจำวันก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Follow ช่อง TikTok กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะฮะกลุ่มพูดคุยกันเรื่องกีฬาฟุตบอลหรือว่ากีฬาอื่นๆนะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับจัดมาให้แล้วนะครับข้างล่างเมนต์นี้นะครับก็ตามกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนสวัสดีครับ